นี่นายคือ ใครวะ
อ๋อ เราเด็กใหม่นะ ถ้างั้นเราไปนะ
ไม่ต้องมาตามน้ำเลย
ถ้ารู้แล้วก็ช่วยไม่ได้
คือว่า
มานี่เลย
อืม
เข้าไป
ได้ค่ะ
ให้เข้าไปได้ นี่เพื่อนพี่
แหม มีเพื่อนตั้งแต่เปิดเทอมวันแรกเลยเหรอเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
ในเมื่อเธอรู้แล้ว ฉันก็จะเล่าให้ฟังเอง
เอ๊ะ
ฉันเป็นผู้ใช้ไสยเวทที่ควบคุมสมดุลระหว่างคนกับผี
ผู้ใช้ไสยเวท
หน้าที่ฉันคือคอยควบคุมจัดการพวกผีที่จะออกอาละวาดใส่ผู้คน เพื่อไม่ให้พลังอาฆาตของผีเพิ่มขึ้น ถ้าเพิ่มขึ้นเยอะเกินไป จะทำให้ผีออกอาละวาดทั่วโลกได้ แต่เดิมก็มีผู้ใช้ไสยเวทหลายคนนะ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ก็ถูกฆ่ากันไปหมดแล้ว
แล้วทำไมถึงต้องใส่ชุดปิดบังตัวตนด้วยล่ะ
เนื่องจากว่าผู้ใช้ไสยเวทในสมัยนี้เหลือน้อยมาก ถ้าเกิดหมดไปก็จะไม่มีคนคอยจัดการ นั่นแหละหน้าที่ของตระกูลพวกฉัน เพราะงั้นเวลาออกงานฉันต้องปิดบังตัวตนไว้
แสดงว่ามีคนจ้องจะเล่นงานนายอยู่งั้นเหรอ
ใช่ นี่น้องสาวฉัน ชื่อออนนะ ส่วนคนนี้เพื่อนพี่ ชื่อพีท
สวัสดีค่ะ พี่พีชอยู่ห้องเดียวกันกับพี่จ๊วบเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะ
แต่ว่าความแตกตั้งแต่วันแรกนี่ไม่ไหวเลยนะ
เงียบไปเลย
คือแล้วพ่อแม่ของเธอไม่อยู่เหรอ
เสียไปตั้งแต่ตอนยังเด็กนะ ญาติจากตระกูลเดียวกันรับเลี้ยงไว้ แต่โรงเรียนที่เรียนมันไกลจากบ้านพวกเขา ก็เลยซื้อบ้านให้ แล้วก็คอยส่งเงินมาตลอด แต่ธุระพวกเขาเยอะนะ เลยไม่ค่อยมาที่บ้านหรอก ฉันเลยอยู่กับออนสองคน
ไว้ครั้งหน้าจะมาเที่ยวใหม่นะ
ได้ แล้วก็เรื่องนี้ อยากให้เก็บเป็นความลับไว้เลยนะ อย่าบอกใครที่ไหนเด็ดขาด เพราะว่าถ้ารู้กันแพร่หลาย ไม่ใช่แค่พวกฉัน แต่คนรอบตัวก็จะพลอยโดนไปด้วย แล้วถ้ามีใครมาถามว่ารู้จักฉันไหม ตอบไม่รู้จักไปก่อนนะ
จะดีเหรอ
นี่ไม่ค่อยได้คุยกับใครอยู่แล้วล่ะ
แล้วที่คุยกันตรงนี้จะไม่มีใครได้ยินเหรอ
ไม่เป็นไร รอบบ้านฉันร่ายเวทใบ้ไว้ ใครพูดอะไรในนี้ ก็จะไม่มีใครได้ยิน
แล้วก็ขอบคุณมากนะที่ช่วยฉันไว้ เจอกันพรุ่งนี้ หืม เออนี่บ้านเราอยู่ตรงข้ามกับบ้านจ๊วบเลยเหรอเนี่ย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ รีบเข้าบ้านดีกว่า อืม เหงาจังเลยแฮะ
เหงาเหรอจ๊ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ไม่ค่อยมีเพื่อนเลยอะ
นี่เธอ
ว่าไง
คุยกับใครอ่ะ
ก็ภารโรงไง นายไม่เห็นเหรอ
ไหนวะ
นั่นมันผี
อืมเออเอ้ย
อย่าถอนใจสิ เดี๋ยวก็ชิน
พูดได้เหอะ เจอทุกคาบเลย กินข้าวก็เจอ
น่าจะเป็นเพราะเธออยู่กับพวกฉันเลยเจอบ่อยละมั้ง ผูกไอ้นี่ไว้ตรงข้อมือนะ และผีมันจะไม่สนใจเธอ
ขอบใจนะ หลังพักเที่ยงนี่มีคาบอะไรอะ
คณิตศาสตร์
พักเสร็จก็หนักหัวเลยแฮะ เอ้า หมดแล้ว ขอไปซื้อน้ำใหม่สักครู่นะ
เอ๊ะ
โอ๊ะ
เอ๊ะ ขอโทษนะ เป็นอะไรไหม
เออไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลย เออต้องต่อคิวซื้อใหม่อีกสินะเนี่ย
คือว่าเดี๋ยวพี่เลี้ยงให้เอาไหม ขอโทษนะน้องตอง ข้างนี้พี่ไปหาช้านิดนึงนะ อืม ไว้เจอกันนะ
คือว่าถ้าพี่มีธุระพี่ไปก่อนก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะพี่ก็เป็นคนทำน้ำหกใส่น้องด้วย อีกอย่างเปิดเทอมมาใหม่ๆ พี่ก็อยากหาเพื่อนคุยด้วยนะ เฮ้ย เธอชื่ออะไรนะ
พีทค่ะ
พี่ชื่อเมษาหรือจะเรียกสาก็ได้ แล้วเปิดเทอมใหม่เป็นไง
ก็กำลังหาเพื่อนอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะหาได้สองคนแล้วนะคะ
ก็ลำบากหน่อยอะนะ
เพื่อนคนนี้ดูมืดมนไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่ก็ใจดีมากเลยล่ะค่ะ
เมฆมอน เพื่อนคนนั้นเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอดีพี่ตามหาคนคนยังอยู่นะ ชื่อติตวัฒน์มาซาลีบาทาน ชื่อเล่นชื่อว่าจ๊วบ
เหมือนว่าจ๊วบจะเตือนแค่ว่าห้ามบอกใครเรื่องที่เขาเป็นผู้ใช้ไสยเวทนี่
พอนึกออกไหมเอ่ย
เคยคุยกันแต่ไม่ได้สนิทมากนะคะ
งั้นเหรอ ถ้างั้นก็น่าจะคนละคน
เออ
ไปได้มาจากไหน
อะไรเหรอคะ
เชือกนี่ไง
เออ มันเป็นแฟชั่นนะคะ หนูก็เลยเอามาใส่เล่นเฉย
เฮ้
ๆ เออ โอ้ย
โทษที พี่ไม่ขอรบกวนดีกว่า พี่ขอตัว
หืม
ครั้งหน้าถ้าเจอเดี๋ยวจะมาคุยเล่นอีกนะ
เออ ค่ะ ดูเป็นคนพิลึกพิลึกจัง
อ้าว มานั่งทำอะไรตรงเนี้ย
หืม อ๋อ คือมาซื้อน้ำแต่ชนกับพี่เขา พี่เขาก็เลยซื้อคืนให้อ่ะ เออ ใช่ มีรุ่นพี่ผู้หญิงท่าทางพิลึกพิลึกถามหานายด้วยอ่ะ แต่ฉันตอบว่าไม่ค่อยสนิทกัน โทษทีนะ จะเป็นอะไรไหมอ่ะ
ตอบงี้ดีแล้วละ แล้วคนที่คุยด้วยผิวเธอสีเข้มๆใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
งั้นก็ไม่น่าเป็นอะไรหรอก หืม
ฮะ
บ้านเธออยู่นี่เหรอ
อืม ใช่แล้วล่ะ แล้วนายจะไปไหนอ่ะ
ไปซื้ออุปกรณ์ทำกับข้าวโดนน้องใช้
นี่ก็โดนแม่ใช้เหมือนกัน ไปซื้อด้วยกันเปล่า
น้ำมะตูม ไม่เคยกินเลยแฮะ
ระวังระเบิดนะ
หืม ฮะ ทำไมอ่ะ
มาตูม จะเอาอันนี้ใช่ไหมะ
เออ อ๋อเออ ขอบใจนะ
จะเอาอะไรอีกไหม
เออ น้ำปลาขวดฟ้า
หึ โอ๊ะ
หึเป็นอะไรอ่ะ
เมื่อวานตอนที่เกิดเรื่องฉันโดนต่อยท้องน่ะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยหายดีเลย
ขออนุญาตนะ
อ๋อ ไม่เจ็บแล้ว นี่นายทำได้ไงอะ
ก็ฉันมีพลังเกี่ยวกับการรักษา แต่ได้แค่นิดหน่อย เพราะส่วนใหญ่ฉันได้พลังบู๊มาจากพ่อนะ
งั้นน้องสาวก็ได้พลังจากแม่เหรอ
อืม แต่หลังจากที่ฉันรักษาเธอเสร็จ
ฮะ
สภาพฉันก็จะดูซีดๆไม่มีแรง
ทำไมไม่บอกก่อนล่ะ ปล่อยให้มันหายเองก็ได้อะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เจอตัวแล้ว
เป็นอะไรอะ
ฉันสัมผัสถึงพลังอะไรบางอย่างที่โรงเรียนน่ะ คืนนี้คงต้องไปดูซะหน่อย ฮัลโหลออน ชุดพี่เตรียมเสร็จยัง
เสร็จแล้วล่ะพี่จ๋า พลังแปลกๆที่โรงเรียน หนูต้องไปด้วยเหรอ อ่า เข้าใจแล้ว เราเจอกันนะ เปลี่ยนทรงผมสักหน่อย อืม
จะมาด้วยทำไมเนี่ย
ฉันก็จะช่วยด้วย นายแรงหมดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ให้ตายสิ ไม่เป็นไรหรอกนะ
ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยเนี่ย ฮะ
ไม่ต้องสนใจหรอก ฉันจัดการพวกตัวแสบของที่นี่มาเยอะแล้ว มันไม่ทำอะไรหรอก ถ้าเธอยังมัดเชือกอันนั้นอยู่
คือลืมมัดมา
ทำหายปะเนี่ย
ไม่หายไม่หาย
มีแค่ไม่กี่เส้นบนโลกนะ
ก็นี่เปลี่ยนเสื้อใหม่ไงเลยถอดออกอะแย่แล้วจะทำยังไงดี <gasps> เออ อ๋อ น่ะน้องออนเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
อ๋อ
ไงบุรุษพิชิตผี
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
แหมแหมพวกเธอเหล่าพิชิตผี ฉันเป็นคนคนหนึ่งที่จะมาประกาศว่า ฉันกับอาณาจักรวิญญาณของฉันจะปกครองประเทศนี้
พลังที่สัมผัสได้นี่มัน ใช่แน่ๆ มาจากหมอนี่
ปล่อยเขานะ
พวกแกเป็นตัวอันตรายจะปล่อยไว้ไม่ได้หรอก
ลูกน้องผีแกหายไปหมดแล้ว ทีนี้ก็ตาแกแล้วนะ
<laughs> 3 2 1
เอ๊ะ ออน ออนเป็นอะไรไป
ฉันใช้เวทดูดแรงของยายนั่นไป เธอจะรู้สึกเจ็บปวดไปครึ่งวัน แต่ฉันสามารถใช้ได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
พวกเธอรีบหนีกันไปก็
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย กูโดน กูโดน เออ เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมันหนีไปแล้ว
โอ้
หยา <sighs> ไง
เมษาวันพันเกี่ยว จัดการมันสมุนของข้า ไอ้เหี้ยแม่งตบมีดแน่ถอยทับถอยทับ
เกือบได้ไปเยือนยมโลกแล้วไง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
รุ่นพี่เมษา
คนรู้จักเหรอ
ทำไมต้องมาโดนอะไรงี้ด้วย
ตอนนี้พักไปก่อนเถอะ
อืม ก็ได้
สุดท้ายพวกเธอก็รู้จักกันนี่ แต่ทำไมถึงบอกว่าไม่ค่อยสนิทกันล่ะ
ผมบอกให้พูดงั้นเองแหละ เผื่อคนที่ทักถามเป็นคนไม่ดี อายุขึ้นต้นเลข2และยังแบ๊วได้อยู่ไหมเนี่ย
พูดออกมาได้ ฉันเองก็ยังแบ๊วได้อยู่นะ
ทำไมพี่ถึงไม่มาหาผมที่บ้านแล้ว
ธุระฉันเยอะนะจะบอกให้ นายนั่นแหละทักไปก็ไม่ตอบ
อ๋อเออ ผมเปลี่ยน account ใหม่อ่ะลืมบอกเลย เดี๋ยวผมเพิ่มเพื่อนใหม่
เออ เออ คือ แบบว่า
พีทขอ contact เธอด้วยดิ
อืมเอออืม
ว่ายังไง มีเรื่องเล่าใช่ไหมล่ะ
ฉันไปพบลัทธิบูชาปีศาจมาอยู่ข้างใต้โรงเรียนเรา
โรงเรียนเราเหรอคะ
คนที่เกี่ยวข้องแบบเด่นๆเลยนะ มีสมวัติ CEO บริษัทขนมชื่อดังกับลูกชายเขาวีคนที่สู้กันเมื่อกี้นี้ และมีความเกี่ยวข้องกับผีที่นายจับไปเมื่อวันก่อน
ถ้าไอตัวนั่นแล้วก็มันหลุดออกไปได้แล้ว ผมสะเพร่าเอง
แล้วก็มีแววว่าฉันจะถูกลอบฆ่าโดยพวกนั้นอีกด้วย
อืม
ผมเองก็เหมือนกัน ช่วงนี้เหมือนมีคนมาแอบมองพวกผมอยู่
หืม ถ้างั้นจะทำยังไงกันดีล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก พวกฉันถูกตามล่าเป็นกิจวัตรประจำวันแล้วล่ะ ที่ห่วงน่ะคือเธอมากกว่า พี่ขอตัวก่อนนะ ช่วงนี้ก็ระวังดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลพีทดีๆนะ เพราะนายได้พาเธอเข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้แล้ว อย่าให้นางเจอแบบเดียวกับฉันเด็ดขาด
อืม อืม เรื่องอะไรเหรอ
คิดว่าสักวันพี่เขาน่าจะเล่าให้เธอฟังเองแหละ
โปรเจกต์ขนมที่ฉันสั่งเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยครับ
ส่งมันไปที่สหกรณ์โรงเรียน แจกฟรีให้กับนักเรียนทุกคน